สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมแก้ว OSK98 Channel อยู่นะครับ วันนี้เฮฮาบรรดาเราก็ผมได้มีโอกาสกลับมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ได้มาสัมภาษณ์ดูซิว่า น้องๆเด็กม.1 ที่นี่นะครับ จะมีผลการเรียนด้วย มีระดับการเรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมถึงมาเรียนที่สวนกุหลาบและที่สำคัญคือ มึงจะอยู่ครบ6 ปีไหม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
วรัญยูครับ
ชื่อเล่น
ปื้มครับ
เลขประจำตัว
59042ครับ
ทำไมถึงมาสวนกุหลาบ
เพราะว่าสวนกุหลาบเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่แล้วก็มีประวัติยาวนานครับ
ใครบอกใครบอก
ดูจาก Google ครับ
ดูจาก Google อ๋อเราหาโรงเรียนของเราเองเลย
ครับ
ไม่ต้องปรึกษาให้เลย
ครับแม่ผมบอกให้ลองไป search ดูครับเวลาว่างๆครับ
แล้วเจอว่าสวนกุหลาบ
ครับ
มันมีตั้งหลายโรงเรียนนะ
สวนกุหลาบแม่ผมบอกให้ search สวนกุหลาบวิทยาลัยตรงปากคลองเลยครับ
อ๋อว่าเป็นยังไง พอเราดูปุ๊บจะเป็นไงพอได้อ่าน
ก็รู้สึกดีมากครับ
อยากจะมา
ครับ
แล้วก็สอบได้
ครับ
เฮ้ยได้เกรดตั้งแต่ป .6
ได้เกรด 4ครับ
เห็นไหมกูบอกแล้วเด็กทีนี้มันเก่ง เด็กแม่งเก่งได้สี่หมดเลยเขาแสดงว่าเขาสอบง่าย ง่ายไหมเขาสอบง่ายไหม
ไม่ค่อยง่ายครับ
ไม่ค่อยง่าย
ครับ
แต่เราได้สอบได้
ครับ
กระโดดตัวลอยเลย
ครับ
จะอยู่ถึง6 ปีไหม
ถึงครับ
เอ้าโอ้โหเฮ้ยจับมือน้องกันหน่อยนี่ดีมากนะ เอาละแต่ในบ้านกับพี่ละเฮ้ยพี่รุ่น
109
109อันนี้146นะ กอดคอกันบูมเลยพี่อยากฟังอยากฟัง
ขอด้วย
มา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 
มาดิมาดิขึ้นมาดิ
ผมต้องเป็นลีดเอง
ให้พี่ก็ไปลีดพี่ก็ไปลีด
มาแล้วมองแล้ว
มามามาเร็ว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 ขยับบูมมาบูมเร็ว บูสวนบูสวนบูสวนกอดคอกอดคอไว้
เราต้องบูสวนดีใช่ไหม
กอดคอไว้กอดคอไว้ เอาบูสวนบูสวนพร้อม3 4ล่า เฮ้ ขอบคุณมากครับโอ้เยี่ยม สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห สปิริตแรงจริงๆเด็กม.1รุ่นนี้ ชื่ออะไรครับ
ชื่อธิติการเสียงประสงค์ครับ
ช้าช้า
ชื่อธิติการเสียงประสงค์ครับ
เลขประจำตัว
30ครับไม่ใช่ยังไม่มีเลขประจำตัวครับ
ชื่อกวินภพดวงธีรพีชาครับ
ชื่อเล่น
ข้าวกล่องครับ
ข้าวกล่อง ทำไมชื่อข้าวกล่อง
ไม่รู้
แม่ชอบกิน
ไม่รู้
เลขประจำตัว
59260
เพื่อนเขามีแล้วเพื่อนเขามีแล้ว
ชื่อนพพลศรีสุวรรณครับ
ชื่อเล่น
ฟงครับ
เลขประจำตัว
59262ครับ
6นี่62 60ใช่ไหม
ครับ
นี่62ใกล้ๆกัน
สวัสดีครับ ชื่ออัครชัยวัฒนขจรสุขครับ ชื่อเล่นชื่อโชกุนครับ เลขประจำตั ตัวคือ59255ครับ
59255 6 62 60อันนี้ไม่มีทำไมถึงมาสวนกุหลาบ
เพราะว่าพ่อเคยเรียนอยู่ที่เนี่ยคือ ทั้งตระกูลเคยเรียนที่นี่อ่ะ
อ๋อเหรอ พ่อรุ่นไหน
รุ่น110ครับ
110 อ๋อ
ครับ
พอมาเรียนแล้วเป็นไงแล้วต้องเรียกพ่อเรียกพี่เนี่ย
เรียกพี่ครับ
<laughs> ไม่เรียกพ่อแล้วเรียกพี่นะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง1 เดือนที่ผ่านมา
ก็ได้เปลี่ยนแปลง ในการใช้ชีวิตอะครับ
เพิ่ง1 เดือนนะเรามีอีกเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคทำไมถึงมาสวนกุหลาบครับ ฮะ
เออ
ทำไมถึงมาเรียนที่นี่ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักไอ้ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ผม
ทำไมถึงมาที่นี่ แม่ให้มาหรือว่าอยากมาเอง
อยากมาเอง
ทำไมถึงอยากรู้จักโรงเรียนสวนกุหลาบใช่ไหมอยากมาเรียนต่อที่นี่โอเค ทำไมถึงมาสวนกุหลาบ
เพื่อนพ่อเป็นศิษย์เก่าครับ
เพื่อนพ่อเป็นศิษย์เก่าแล้วเพื่อนพ่อว่าไง
ก็ลองให้มาสอบที่นี่ดู
แสดงว่าเราเรียนเก่งดิ
ครับ
ป.6 ได้อะไร
4.00
4.0มีแต่คนใครได้4มั้งเนี่ย4 4 4เกรด
จำไม่ได้
ทำไมถึงมาสวนกุหลาบ
พ่อแม่อยากให้มาครับแล้วก็โรงเรียนดีด้วยครับ
มาแล้วดีจริงไหม
ครับ
นี่เป็นเพื่อนกัน4 คนเลยเหรอ
3 คนครับ
3 คนแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นใครอ่ะ
มาจากห้อง5ครับ
มาเฮ้ยมานี่ เอานี่กอดคอ บูมสวนให้ฟังหน่อยบูมสวนให้ฟังหน่อยเร็วๆกอดคอเดี๋ยวบูมสวนนะพร้อมนะ3 4ดังดัง โยกด้วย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  ขอบคุณครับนี่ มีแต่คนได้เกรด4ทั้งนั้นเลยเว้ยตั้งแต่สัมภาษณ์มาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวถามใหม่ เดี๋ยวในนี้มีใครแสบสุด เฮ้ยทำไมอ่ะ แสบทำไมเป็นไง
เขาเรียกว่าไง
ฮะ แสบเป็นไงแสบเป็นไง
มันอธิบายไม่ถูกต้องไปลองเอาเองครับ
มันแสบเป็นไงแสบเป็นไงคนนี้
กวนตีน
กวนตีน
กวนมากครับ
กวนมากเฮ้ยทำไมเพื่อนถึงว่าเราแสบสุด
เราไม่รู้ครับ
ฮะไม่รู้ครับจะลงคนเรียบร้อยไหม
คือเราไม่ใช่เป็นคนที่เรียบร้อยอะไรมากเราใช้ชีวิตตามสบายครับ
ใช่ไหม แล้วเพื่อนว่าเราแสบสุดชื่ออะไรเนี่ย
อะตอมครับ
อะตอมชื่อจริงว่า
ธีรนัยครับ
ธีรนัย เลขประจำตัว
59041ครับ
ทำไมถึงมาสุกุหลาบ
แม่สั่งมา
แม่สั่งว่าไง
แม่บอกว่าลูกต้องสอบสุกุหลาบให้ได้นะไม่งั้นไปเรียนโรงเรียนวัดไป ลูกต้องสอบสุกุหลาบนี่แหละค่ะ
แล้วเราโชคดีสอบได้
เราโชคดีสอบไม่ได้สอบไม่ได้ก็มีโควต้าสำคัญอยู่ดี
รอดตัวไป
ก็ได้รอดตัวไปครับ
ได้เกรดเท่าไหร่ตอนป.6
ได้เกรด4ครับ
โอ้ยทำไมมีแต่คนเก่งๆวะได้เกรด4หมดเลยเนี่ยมันง่ายเนี่ยตอนสอบข้อสอบง่ายไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากใช่ไหมทำได้สบาย
ได้ครับ
พอมาอยู่เนี่ยเดือนกว่าเนี่ยเป็นไงบ้างชีวิตสุกุหลาบ
เออ สังกะตัง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมาจากเดิมไหม
สังกะตังเสียงเคงห่วยแตกหลีมังไหน
<laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไงที
แต่ก็เรารู้สึกว่าแบบมันก็รู้สึกดีกว่าอัสสัมชัญ
เออ
อัสสัมชัญแม่งโคตรร้อนเลย
ไม่เอา เราไม่ว่าโรงเรียนอื่นเราไม่ว่าโรงเรียนอื่นเอาโรงเรียนเราก่อน
คือก็รู้สึกว่าที่มันดี
เพื่อนเพื่อนไงเพื่อนเพื่อนไงเพื่อนเพื่อน
ดีฮะเพราะว่านี่อันนี้อัสสัมชัญ อันนี้อัสสัมชัญไอเนี่ยกระสอบทรายข้างบ้าน
<laughs> ใครรอสุดใครรอสุด
ผมว่าเหรอ
<laughs> นี่อยู่ห้องอะไรกันเนี่ย
ห้อง103อันนี้ก็103นี่ก็103นี่ก็103 103 103
หนึ่งสามมาเลยใช่ไหม
ครับ 109อันนั้นเป็นคนเดียวที่ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่คุณรู้นิสัยมันดี
เฮ้ย มาทำไมมาทำไมไม่เกี่ยวแล้วมาทำไมเป็นไงเป็นคนไง
ผมรู้นิสัยเขาดี มันเย่
<laughs> มันแย่
109
<laughs>
เราคนละเรื่องกันเลย เกินกว่าจะเปรียบเทียบกับเขา
เออ
ไม่หรอกตอนนี้เราอยู่รอบๆเขาอ่ะเขาก็จะด่าเราไม่ได้เว้ย
<laughs>
เดี๋ยวแม่งโดนลงอัดตุก ใช่เดี๋ยวเราเขาจะเขา
เอาละ เริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มทะเลาะกันแล้วไปดีกว่า <laughs> สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
คุณครับ
ฮะอันดังเพิ่งดัง
คุณครับ
คุณ
ครับ
คอควายสูนอนเอง
ครับ
ชื่อจริงว่า
คุณากร
คุณอากรเนี่ยเลขตรงตัว
59059ครับ
ทำไมถึงมาสูงกุหลาบครับ
เพื่อนชวนมาสอบก็เลยมาด้วยครับ
ใจง่ายนะเพื่อนชวนมาก็มา
ครับ
แล้วสอบติด
ครับ
เรียนเกรดเท่าไหร่ป.6
เกรด4ครับ
โอ้ย เกรด 4อีกแล้ว มาแล้วเป็นไงบ้างสวนกุหลาบชีวิตเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดี
สนุกดีแล้วเจอเพื่อนใหม่ๆ
ครับ
ที่นี่การเรียนการสอนยากไหม
ยากอยู่ครับ
ยากอยู่ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ยากสำหรับเรา จะอยู่ได้6 ปีไหม
ก็เดี๋ยวรอดูก่อน
รอดูก่อนใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับ แสดงไอ้ตุ๊ดสวัสดีครับไอ้ตัวเล็กชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูสิทธิ์กมลกิจการครับตอนนี้
ชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นชื่อภูครับ ตอนนี้อยู่ห้อง109ครับ
เลขประจำตัว
59240ครับ
ทำไมถึงมาสวนกุหลาบครับ
เพราะว่าพ่อเป็นศิษย์เก่าแล้วก็อยากเข้าด้วยครับ
พ่อรุ่นไหนพ่อรุ่นไหน
111ครับ
111ชื่อ
มหาราชครับ
ไม่ชื่อพ่อดิชื่อพ่อ บอกว่า
ชื่อพิเชษฐ์กมลกิจการครับ
พิเชษใช่ไหม
ครับ
อ๋อน้อยเชษเองโอเคโอเคโอเคมาแล้วเป็นไงบ้าง
มาแล้วรู้สึกว่า มันดีกว่าโรงเรียนเก่าครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่สอบติดครับ
แล้วต้องเรียกพ่อว่าพี่ไหม
บางทีครับ
<laughs> สวัสดีครับไอ้สวัสดีพี่อย่างนี้เหรอ อยากจะบอก พ่อว่าไงบ้างวันที่สอบติดบอกพ่อว่าไงอยากรู้
ขอบคุณที่ติวครับ
อ๋อพ่อติวให้เหรอ
ครับ
โอ้โห จะอยู่ถึง6 ปีไหม
อยู่ครับ
โอเคขอจับมือหน่อยขอจับมือซ้ายลูกเสือลูกเสือขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เด็กสวนกุหลาบกับฟุตบอลครับจะต้องเป็นของคู่กันไม่ว่าจะ เช้าสายบ่ายเย็นเพราะว่างเมื่อไหร่ต้องมาเตะบอลกันดู สมัยผมนะครับสมัยผมเรียนเนี่ย สนามบอลสนามเดียวเนี่ยแต่ว่า พอพักเที่ยงปุ๊บก็จะมีทีมฟุตบอลประมาณเป็นร้อยๆทีมนะครับแบ่งกันเล่นโดยที่ไม่รู้เล่นกันได้ยังไงครับเล่นกันได้แต่ว่าเอากระป๋องกระเป๋าเอารองเท้าเอาเสื้อ
ไอ้ดูกูอยู่นี่
มาตั้งเป็นโกหนูนะครับแล้วก็แย่งกันบางทีบอลของทีมนู้นมาถึงทีมนี้ บอลทีมนี้ไปเตะเข้าประตูทีมอื่นก็มีครับแต่ก็ เราแบ่งกันได้แม้กระทั่งสนามบอลถนน ทั้งถนนทั้งหมดนะครับเตะบอลกัน สุกุหลาบบ้าบอลจริงๆ เอา ล้มไปแล้วล้มไปแล้ว เอาล้มสองคนแล้ว เอาระวังระวัง สุกุหลาบบ้าบอลสุกุหลาบบ้าบอล